อันนี้จะติดให้ดูแบบมีลมนะคะ อันนี้คือของ เอส ดี ไอ วาย นะคะ เนี่ยใช้นิ้วถู ใช้นิ้วถู เนี่ยนะคะ หายหมดนะคะ นี่หายหมดเลยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ถูเท่าไหร่ก็ไม่ออกนะคะ เพราะว่ามันมีกึ่งถาวรด้วยนะคะ ถูแรงเลยนะคะ นี่ถูแรงเลย สวัสดีค่ะ รีวิวเคฟล่าลายชัดนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ เอส ดี ไอ วาย นะคะ อันนี้จะเป็นของตามตลาดทั่วไปนะคะ สิ่งที่ต่างกันนะคะคือหนึ่งนะคะ ในเรื่องของอายุกาวนะคะ ตัวนี้จะเป็นกึ่งกาวถาวร กึ่งกาว bubble นะคะ การรีดไล่ลมจะทำได้ในระดับหนึ่งนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็น bubble ที่ไล่ลมง่ายมากๆนะคะ ต่อให้มีลมนะคะ เราก็รีดออกได้แบบสบายๆ โดยไม่ต้องเจาะเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ผิวงานจะนุ่มกว่านะคะ โดนไดร้อนอะไรคือให้ความยืดหยุ่นได้ดีมากนะคะ แล้วเกาะตัวได้ดีมากนะคะ เก็บมุมอะไรได้เนียนเลยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เนื้องานจะแข็งกว่านะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเคย ใครเคยได้ลองตัวนี้แล้วมาลองของ เอส ดี ไอ วาย ของเราจะติดใจตัวนี้มากๆเลยนะคะ ความเงาของพื้นผิวนะคะ ตัวนี้จะสวยกว่านะคะ ตัวนี้จะมีลายขรุขระหน่อยนะคะ นี่นะคะ ความต่างนะคะ